ดีเลยมาชลบุรีเขาบอกว่าร้านนี้มันอร่อยมาบุกตลาดหน้าศาล
ผมขอบคุณครับ จังหวัดชลบุรี
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงองค์หลวงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอลูกบ่ลอแค่เป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง
เมียงปรังปรังปังซัมปรังกะลังปังปังปังเออ
ดงละดิโดดิดงละมันเต้นบ่ตรง ลงโตะลงตรงเด่นโด่ดิดง เมื่อเห็นหน้ามนต์หันหลังเธอก็งง งงเต้นโด่ดิดงดิโดดิดงละมันเต้นบ่ตรงละลงโตะลงตรงเด่น
พอดีเลยมาชลบุรีเขาบอกว่าร้านนี้มันอร่อยไงอุ๊ยเจออีกแล้วพี่เอก
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใครอีกคนนึงอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คน
ครับผมชื่อยาวครับจากช่อง YouTube ตลอดถ่ายคลิปครับ
ชื่อว่าช่อง ตอนถ่ายคลิปยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามพี่เขาด้วยนะคะหนุ่มเมืองชล
ครับผม ครับครับขอบขอบคุณมากเลยครับ
Channel ด้วยนะคะวันนี้
ครับผมขอบคุณครับ
มาบุกตลาดหน้าศาล
จังหวัดชลบุรี
ใช่ที่นี่เขาบอกว่าร้านยำที่นี่แบบปัวมาก
อืม
ก็เลยต้องมารอ
มาต้องมา
ใช่อันนี้คือร้านพี่เอกเองหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ถึงว่าที่ทำไมเชียร์จัง <laughs> ถึงว่าเชียร์จังเราก็ถึงมานะเออ
ต้องมาลองมาถึงที่แล้วต้องมาลอง
ใช่เราต้องลองวันนี้สั่งไปกี่ยำ
โอ้ยหลายยำเลยอะค่ะ นี่ เยอะมาก
เยอะมากเดี๋ยวเราก็จะดูว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้างแล้วก็รสชาติเป็นยังไงจัดจ้านหรือเปล่ามา
อ่า ลองมาชิมกันนะคะ
ป้า
เผ็ดมากเผ็ดน้อยกำหนด
เผ็ดบ้างเผ็ดน้อยไม่
ไม่เผ็ดเลย
เออไม่เผ็ดเลยนะ
มีไหมเขียนป้ากบยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวให้ออเดอร์ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าร้านด้วยนะ
บอกแล้วกระเทยอะถูกสั่งให้มาขายยำแล้วก็ให้กินยำ
ของเรามีอะไรบ้างเนี่ย
อะไรอ่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้ถ้าสั่งสองยำนะคะเดี๋ยวจับฉลากด้วยคนละหนึ่งครั้งได้ยำไข่แมงดาฟรีหนึ่งชุดนะคะใครสั่งสองนะถ้าสั่งห้าได้สองครั้ง นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าจับนะคะสวัสดีพี่ปักหลักด้วยนะคะอย่าลืมก็นี่เข้าไปกดติดตามช่อง
สวัสดีครับ กดปักหลัก Channel นะ Subscribe นะครับ
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เดินสายอยู่เดินสายได้แล้วเนาะ
เดินสายได้แล้ว
อืมอ่ะเปิดเลิกเลยมา
เปิดเลิกเลยใช่ไหม
เปิดเลิกเลยเปิดเลย
เปิดเปิดเลยนะพี่เนาะ
สองไหมคะสองใช่ไหมจับเลยอ่ะจับมาเลยหนึ่ง
มันจะมีหรือไม่มีพี่มันจะมีหรือไม่มี
มันมีมันมีกับไม่ม
มันมีกับไม่มีใช่ไหม
ีอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าเปิดก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่ พี่เปิดได้ไหม
แกะเลยค่ะ อ่ะแมงดาค่ะอันนี้ได้ฟรีแมงดานะคะพี่เปิ้ลชุดนี้เลย
แมงดา
เดี๋ยวมาแลกเลยอ่ะคนแรกได้ประเดิมไปเลยอ่ะอันนี้เป็นยำไข่แมงดานะคะชุดเท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
ชุดละแปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทนะคะถ้าใครนะมาชลบุรีก็อย่าลืมนะมาที่ตลาดหน้าศาลจังหวัดชลบุรีเลยแล้วก็ร้านจะเป็นสีส้มๆนะคะ โต้รุ่งหน้าศาลเนาะอืม
เนี่ยค่ะไข่จะแน่นอย่างนี้เลยค่ะ
ไข่แน่น นี่วันนี้แจกฟรีด้วยสามสิบชุดนะคะ ไข่แน่นมาก ตัวเล็กแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะแน่นขนาดนี้เนาะ
จ้ะไข่เยอะ
อามี่สั่งไปเปล่าต้องลองนะ
ไข่เยอะ ต้องกินอยู่แล้วค่ะ
สามไข่สี่ไข่ห้าสักไข่หกไข่ก็มี
มีห้าหกไข่เลยเหรอ
ไข่ที่
กินได้เหรอ อันนี้กลับบ้านนะคะ
จ้ะ
เรียบร้อยลูกค้าหน้าร้านเยอะเลยออเดอร์จดได้เลยจ้า
ดูประกบ นี่นะสไตล์ประกบนะครับก่อนจะยำนะ
โอ้มาแล้วก็แก๊กมาแล้วก็เกย
โอ้มันคือ
มาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยสาธุ
นี่นะนี่นะ
โอ้เราไม่เห็นมาเป็นปีแล้วนะครับ
นี่ไม่เห็นมานานแล้วนะครับ
เมียงปรังมาลามังซัมมาลังกะลามังปังปังเออ มาเราไม่ได้เห็นวนกระมังมานานแล้ว คนเยอะมากทุกคนแล้วก็ ช่องพี่ชาญนะคะเปลี่ยนชื่อแล้วนี่
กินให้อ้วนรวย
กินให้อ้วนรวยนะคะ
ต่อไปเราจะรวยครับเราจะไม่ตาย
อ่า หนุ่มเมืองชล Channel นะคะพี่ปักหลัก Channel นะคะแล้วก็ตลอนถ่ายคลิปนะคะ อันนี้แบบไม่เผ็ดใช่ไหม
เนี่ยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะแต่ตอนนี้คนดูเยอะมากเลย ไม่มีคนมาถ่ายเราเราถ่ายกันเอง
ต้องให้ชิมใช่ไหม
ลูกน้องก็เยอะนะ
เป็นไงครับ
ขึ้นตาค่ะ
แต่คิดใจไงครับ
เป็นยังไงครับไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหมครับ
อร่อยอร่อย ไม่ได้ ไม่ได้เจอกันเจอกันก็กินกันอยู่ก็แบบว่าแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อ
เออกินอยู่ เดี๋ยว เออไม่ได้ออกสื่อ
เราก็ทำกินทำยำกินกัน
ก็คนไหนที่เป็น เอฟ ซี อินโดนีเซียนะฮะ Selamat datang นะฮะโอ้เดี๋ยวนี้เขาดังนะ เอฟ ซี อินโดนีเซียมาเลเซียนี่เข้ามาคอมเมนต์ผมเยอะเลยในช่องผมนะแต่อ่านไม่ออก ไม่รู้ก็พูดอะไรบ้างนะ
ปลาร้าใส่โอ่งโหด นี่ยำอะไรอ่ะ
ไอ้ที่ยำอะไรครับป้ากบ
สามไข่ค่ะ
สามไข่นะ ร้อยยี่สิบบาทนะเมนูนี้
แม่ชิม ให้เน็ตชิมนะ
ฮะ
อ่ะชิม
ชิมอีกแล้ว
ชิมนะ
อามีต้องชิมอีกแล้วทุกคน
พอไหม
พอ ขอแห้ง
เปิดมาห้าช่องรู้จะเจอได้ไง
พอละ
ฮะ
พอละ ก็มีไข่ปลาไข่ปูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไข่แดงเค็มนะคะ
นี่เป็นยำสามไข่ป้ากบนะ
ไข่ประกบเหรอ
ไข่ป้ากบ
ไข่ประกบ
เราเป็นนู่น
นี่ยำอะไรป้า
อ่าแซลมอน
ยำแซลมอนนะคะ
แซลมอนนะ
นี่ยำสามไข่นะครับนี่นะ
ไปส่งโดยพี่เปิ้ลนะ
อ๋อ
ถ่ายรูปหน่อย
ฮิวฮิวถ้าโต๊ะถ้าโต๊ะโต๊ะต้องโต๊ะ
นะใครจะมากินฝีมือป้ากบมานะ
อยากให้ใครชิม
วันนี้วันเดียวนะ
ฮะ
อยากให้พี่เขาชิม
เดียว
ให้ใคร
ใคร
นั่งไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ให้ใครชิมดี
เพราะคน
ให้ชิมทุกคนเลย
คนที่คุ้นคุ้นคุ้นกับรสชาติที่นี่ไง
ก็ไม่เดี๋ยวเราก็ให้ชิมคนละกำมังไง
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเริ่มต้น
เจ๊เปิ้ลชิมดีกว่าเจ๊เปิ้ล
ค่ะเอาเลยค่ะ
อ่ะเริ่มต้นพี่ตะลอนเลยพี่ตะลอนก่อน
ได้ครับเดี๋ยว
นี่นะตะลอนชิมนะตะลอน
อ่ะพี่ตะลอนก่อน
อ่าตะลอนชิมฝีมือป้ากบนะ
ไม่รู้ชื่ออะไรกูเรียกตะลอนไปแล้วล่ะ
ยืนยืนยืนถ่ายอย่างนี้ให้หน่อยได้ป่ะจับจับถือถ่ายแค่ถ่ายประกบนี้
ปักเลยปักหลักเลยนะครับปักหลัก Channel นี่นะ ถ้ามาก็กินออเดอร์แล้วก็ปักหลัก
อ่ะหอมปากหอมคอเดี๋ยวให้พี่ๆเขาถ่ายแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวอามี่ก็ เดี๋ยวค่อยไปตอนกินเลยดีกว่าเนาะอีกยำหนึ่ง
เป็นปลาร้านะ
อ่ะพี่ปักหลัก
ครับ
ตามพี่ปักหลักละ
อ่าได้ครับ
ชิมทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ให้กินครบ
จอเลย
ภาพที่หาดูยาก
อ่าอ่า
อ่ะอันนี้ไม่ไม่ปลาร้านะ
หลักชิมหน่อย
อันนี้แบบไม่ปลาร้านะคะ
อันนี้ผมจะชิมยำ
นี่นี่
ป้ากบนะครับนี่นะ
ปักหลักฝีมือป้ากบนะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงครับ
เป็นไงบ้างครับขึ้นตาม
แซ่บขึ้นตาเลยนะ
ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อย
อร่อยแซ่บแซ่บเวอร์
อุ้ยคอหมูย่างเหรอ
ใช่
ไหนพี่เปิ้ลขอดูหน่อยคอหมูย่างคือฉ่ำจริง
อ้าวน้องโอม
อ่ะเดี๋ยวอามี่ขอให้พี่ๆเขาถ่ายก่อนแล้วกัน
น่ากินไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ เราสั่งมาแล้วเป็นอันนี้ยำอะไรอ่ะ
เอ่อเบคอน
เบคอนหมูสับ แล้วก็อะไรยายเนท
นี่ ยำ
คอหมูย่าง
นี่ค่ะยำเกียวเกียว
อันไหนอีกยำสามไข่
โอ้ยน่ากินมากเลยอะ
พอยายกบยำปุ๊บ น้ำเยอะปั๊บ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นยำแซลมอนนะคะ
นี่ป้ากบทำใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครอยู่ที่ปรานบุรีนะคะ อย่าลืมร้านน้องใหม่
ร้าน
ยำสะบัดบ๊อบ
บ๊อบเออแต่ว่าเขาบอกว่าร้านเนี้ย
ขา
อร่อยกว่าไอ้นี่แซ่บสะดุ้ง
อร่อยกว่าอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวมันอยู่ข้างๆอ่ะลืมเลยอ่ะ
เราเราไม่เราไม่พลาดพิงเนาะเราไม่พลาดพิงแล้วกันเออ
เออไม่พลาดพิงแหม่เราเป็นเพื่อนกันอร่อยเหมือนกันยอม
ว่า
ไม่เบื่อแล้วเราอ่ะ <laughs> กูถามจริงเราไม่เบื่อยำใช่ไหม
ยังยังยังอันนี้อันนี้ฝีมือใคร
เนาะ ฝีมือกบครบเพราะกบทำปั๊บน้ำท่วมปุ๊บเพราะฝนตกอีดอกเพราะกบออก
ชลบุรีฝนไม่ตกน้ำก็ท่วมนะคะ
น้ำท่วม
เป็นอะไรเป็น signature ของ
signature ของน้ำยำแกงส้มค่ะแต่ว่าอันนี้พริกเขาจะไม่แดงเหมือนเรา
ใช่
แล้วก็นี่เลยค่ะเป็นยำคอหมูย่างนะคะร้านเจ๊เปิ้ลเลยชอบมากคือคอหมูเหมือนจะฉ่ำๆแบบนี้แล้วก็ติดมันหน่อยๆนะอืมจริงๆทุกคนต้องมาคือแบบถ้ามาชลบุรีก็มาเนี่ยตลาดโต้รุ่งหน้าศาล
ถ้าไปเชียงใหม่
เชียงใหม่ก็ไปด้วยไปทำที่อะไรเชียงใหม่อ่ะอีบ้ามาตลาดโต้รุ่งตรงลงนราธิวาสไปด้วยค่ะมาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีร้านเจ๊เปิ้ลแซ่บเวอร์บอกเลยว่าอร่อยมากตัวจริงค่ะอ่ะเดี๋ยวเราถามสาวสวยดีกว่า
ลงนราธิราช
ค่ะ
สั่งไปกี่ยำคะ
วันนี้สั่งสี่ยำค่ะ แล้วก็ได้ฟรี ได้ฟรียำไข่แมงดา
นี่ไงจับไข่แมงดาได้ฟรีนะคะกินบ่อยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ จับจับไข่
กินบ่อยไหม
น้องจ๋าน้องจ๋าพี่ขอพี่ขอติดไมค์ได้ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้คืออะไรอะพอพี่เขามาแล้วคือทิ้งกบหมดเลยอ๋อติดใหม่พอดี้เลย
โอ้ยติดไมค์พอดีเลยโอ ยติดไมค์โอ้
โอเค
เป็นยังไงบ้างรสชาติร้านนี้คะ
โหโอ้โห เสียงชัดแล้วครับเสียงชัด
อะไรนะคะ
รสชาติร้านนี้เป็นยังไงบ้าง
แซ่บมากๆพี่เข้มข้น
แซ่บมากๆหนอการันตีเลยนะคะ
การันตีเลย
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่เป้ยขอบคุณนะคะพี่
เอาเอาเอาฝากฝากหน่อยนะว่าจริงๆแล้วกินร้าน
น้องเบส ขอบคุณนะคะก็ขอบคุณพี่เอกพี่หนุ่มเมืองชลด้วยพี่เอกนั่นแหละขอบคุณด้วยนะคะก็ถ้าสมมติใครมาชลบุรีก็อย่าลืมมาแวะมาที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะคะร้านยำเจ๊เปิ้ลแซ่บเวอร์มีของมากมายเลยแล้วก็ถ้ามาเผลอๆก็จะได้แบบว่าจับรางวัลอย่างนี้เนาะก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปแล้วจ้า